Depata Photos Music.
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูกฎเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนจินตคณิต ในเรื่องการสรุปลูกคิดสี่เม็ดล่าง แล้วก็ลูกคิดเม็ดบนก็คือห้านะครับ สำหรับนักเรียนที่มีลูกคิดนะลูกก็ให้เอาขึ้นมาฝึกไปพร้อมๆกันกับคุณครูกฎได้เลย ส่วนนักเรียน ที่ ไม่มีลูกคิดก็สามารถที่จะฝึกนิ้วมือได้ นะครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ กรีดลูกคิดแยกออกจากกัน นะครับครั้งเดียวเลยนะลูก เพิ่มสอง เพิ่มหนึ่ง เพิ่มห้า ตอบ แปด เพิ่มสี่ เพิ่มห้า ลดสาม ตอบ หก เพิ่มสอง เพิ่มหนึ่ง เพิ่มห้า ตอบ แปด เพิ่มสี่ เพิ่มห้า ลดสาม ตอบ หก เพิ่มสอง เพิ่มหนึ่ง เพิ่มห้า ตอบ แปด เพิ่มสี่ เพิ่มห้า ลดสาม ตอบ หก เพิ่มสี่ เพิ่มห้า ลดสอง ตอบ เจ็ด อย่าลืมนะครับเวลาเพิ่มสี่เม็ดล่างให้ใช้นิ้วโป้งนะครับเวลาเพิ่มสี่เม็ดล่างให้ใช้นิ้วโป้งนิ้วหัวแม่มือเวลาลดให้ใช้นิ้วชี้ นะครับส่วนเม็ดบนก็คือห้า เวลาเพิ่มทั้งเพิ่มและลด นิ้วชี้อย่างเดียวนะครับทั้งเพิ่มและลด อย่าลืมนะครับแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งจับลูกคิด อีกข้างหนึ่งจับดินสอ นะครับ มาต่อกันอีกนะครับ เพิ่มห้า เพิ่มสาม ลดห้า ตอบ สาม เพิ่มสอง เพิ่มห้า ลดหนึ่ง ตอบ หก เพิ่มหนึ่ง เพิ่มห้า ลดห้า ตอบ หนึ่ง อ่าเป็นไงบ้างลูก ฝึกบ่อยๆนะครับอ่าลูกคิดอ่าฝึกทบทวนบ่อยๆนิ้วมือก็ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ